รถยังผ่อนอยู่นะคะ สามารถเอาข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวได้ไหมนะคะ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟัง อัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพิ่งข้ามมาสดๆร้อนๆเลย แล้วก็ได้ข้อมูลมาสดๆร้อนๆเลยนะคะรถที่ติดไฟแนนซ์นะคะ สามารถข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้นะคะ แต่นะคะ แต่แต่ขึ้นอยู่กับว่าไฟแนนซ์นั้นเขาจะยอมให้เราเอาข้ามไปที่ประเทศลาวได้ไหมนะคะ เพราะว่ามันตอนนี้มันมีข่าวที่แบบว่าเออคนเอารถจากประเทศไทยนะคะ ข้ามไปขายที่ประเทศลาวค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะไฟแนนซ์นะคะหลายๆที่ก็เริ่มปล่อยเริ่มเริ่มปล่อยยากแล้ว เริ่มยากแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องเช็คด้วย ขึ้นอยู่กับว่าไฟแนนซ์แต่ละไฟแนนซ์นั้นเขาจะยินยอมให้เราเอาข้ามไปเที่ยวที่ประเทศลาวไหมนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเช็คกับไฟแนนซ์ดีๆนะคะ จะไม่เกี่ยวกับตมหรือว่าอะไรเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์เขาจะยินยอมเราไหมแค่นั้นนะคะ ส่วนตัวล่าสุดนะคะรถติดไฟแนนซ์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาให้แนะนำนะคะให้เรานะคะไปปิดให้ไม่ใช่ปิดนะจ่ายล่วงหน้าก่อนหนึ่งปีสำหรับรถที่แบบว่าผ่อนยังไม่หมดงวดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคันไหนนะคะที่ใกล้จะหมดงวดแล้วเขาแนะนำให้ปิดก่อนนะคะ ถึงจะเอาข้ามไปได้นะคะ แต่ก็มีไฟแนนซ์บางที่นะคะเขาปล่อยสามารถปล่อยให้รถคันนั้นนะคะข้ามไปแล้วเขาก็คงพิจารณาหลายอย่าง อยู่นะคะว่าเราคงไม่เอาข้ามไปขายหรอกนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นนะคะต้องคุยกับไฟแนนซ์ดีๆนะคะว่าเขาอนุญาตไหมนะคะ ก็จะไปลาวนะคะเช็คกับไฟแนนซ์ดีๆนะคะว่าให้เราข้ามไปเที่ยวลาวไหมเราจะได้ไม่พลาดนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร